สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้วันสุดท้ายแล้วของการโหวตขวัญใจมหาชน สองพันยี่สิบสี่ กับ ไนท์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด สิ่งที่แม่ๆและคนที่รักลูกชายแห่งชาติทำมาจนถึงวันนี้อย่าให้มันเสียเปล่านะครับผมเห็นบางท่านบอกว่าไม่โหวตให้เอาไว้เป็นมาลัยดีกว่ามันก็จริงนะครับแต่นี่คือรางวัลแห่งเกียรติยศเกิดสิบชาติจะได้เข้ามาถึงตรงนี้หรือไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะได้รับรางวัลนี้แบบง่ายๆสบายๆถ้าไม่มีแรงผลักดันหรือลมใต้ปีกที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นทำให้มันสุดๆไปเลยนะครับแม่ๆที่รักน้องทุกท่านท้อมีไว้ให้ลิงถือทำเพื่อคนที่เรารักให้เต็มที่ผลสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไรไม่มีอะไรต้องเสียใจเพราะท่านได้ทำเต็มที่แล้วจริงๆอย่าบอกว่าดีแล้วที่เข้ามาถึงรอบนี้เหมือนคิดบวกแต่นี่คือการคิดลบหรือการยอมแพ้เราต้องบอกว่าโอกาสเรามาถึงแล้วเราจะต้องทำมันจนวินาทีสุดท้ายไม่ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเข้าไปโหวตเลยนะครับ เอ็ม เก้า ส่งไปที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง ครั้งละหกบาทไม่จำกัดจำนวนครั้งและ ดับเบิลยู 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 ดอท ไนน์เอ็นเตอร์เทนอวอร์ด ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต สแลช โหวต วันนี้เท่านั้นผลจะออกมาเป็นอย่างไรแม่ๆน่ารักที่สุดหมายเหตุเอาเท่าที่กำลังเราไหวนะครับและก็อย่าโกรธกันนะครับเพราะรักสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ